สตอรี่พอตเส้นทางแห่งความสงบในใจ ปฐม ชายหนุ่มผู้กำลังเผชิญกับความทุกข์ใจหลังจากการสูญเสียคนที่รัก เขารู้สึกว่าชีวิตไม่มีความหมาย และต้องการหาหนทางเพื่อให้จิตใจสงบ หลวงตา คือพระภิกษุที่ปฐมได้พบระหว่างการเดินทาง หลวงตาช่วยแนะนำให้ปฐมเริ่มฝึกกรรมฐานเพื่อค้นพบความสงบในใจ 1. การสูญเสียและความทุกข์ เรื่องราวเริ่มต้นด้วยปฐมที่กำลังเสียใจอย่างหนักหลังจากการสูญเสียคนรัก เขาไม่สามารถหาคำตอบได้ว่าชีวิตมีความหมายอย่างไรในเมื่อคนที่เขารักจากไป 2. การเดินทางสู่การค้นหาความหมาย ปฐมตัดสินใจออกเดินทางไปยังวัดในชนบทเพื่อหาความสงบ ระหว่างการเดินทางเขาได้พบกับหลวงตาที่เป็นผู้มีความรู้ในกรรมฐาน 40 กอง 3. การเรียนรู้กรรมฐาน หลวงตาสอนปฐมเกี่ยวกับกรรมฐานแต่ละกอง เริ่มจากการเพ่งกสิณ เพื่อฝึกสมาธิและทำจิตให้สงบ จากนั้นก็นำปฐมผ่านการพิจารณาอสุภะเพื่อให้เขาเข้าใจความไม่เที่ยงของร่างกาย และต่อด้วยอนุสติเพื่อให้ปฐมระลึกถึงความดีงามและความสงบ 4. การเผชิญหน้ากับความจริง ปฐมเริ่มตระหนักถึงความจริงของชีวิตผ่านการฝึกกรรมฐาน เขาเข้าใจว่าความทุกข์เป็นส่วนหนึ่งของชีวิต และการพิจารณาธรรมชาติของร่างกายและจิตใจเป็นทางออกที่แท้จริง 5. ความสงบภายใน ในที่สุดปฐมก็ได้พบกับความสงบในใจ แม้ว่าเขาจะไม่สามารถย้อนเวลาและนำคนรักกลับมาได้ แต่เขาได้เรียนรู้ที่จะปล่อยวางและมีชีวิตอยู่ต่อไปด้วยความเข้าใจในธรรมะ 6. การกลับสู่ชีวิตประจำวัน ปฐมกลับไปสู่ชีวิตประจำวันด้วยจิตใจที่สงบและมีปัญญา เขาตัดสินใจใช้ความรู้จากการฝึกกรรมฐานเพื่อช่วยเหลือผู้อื่นที่กำลังเผชิญกับความทุกข์เช่นเดียวกัน ซีรีส์เรื่องเส้นทางแห่งความสงบนี้ สื่อถึงการค้นพบความสงบในใจผ่านการฝึกกรรมฐานและการยอมรับความไม่เที่ยงของชีวิต เรื่องราวเน้นให้เห็นถึงความสำคัญของการพัฒนาจิตใจเพื่อเผชิญกับความทุกข์ และหาหนทางพ้นจากกิเลส
ความคิดเป็นสิ่งที่ทรงพลังมาก สุขหรือทุกข์ของมนุษย์อยู่ที่วิธีคิด คิดเป็นก็พ้นทุกข์ คิดไม่เป็น แม้แต่เรื่องไม่ใช่เรื่อง ก็อาจเกิดเรื่องได้ ขอให้เรามาคิดดูว่า ในชีวิตของเราคนหนึ่ง อย่างเก่งก็อยู่ได้ 90 ปี เกินนี้ไปถือเป็นกำไรชีวิต ทำไมเราจะเสียเวลามาครุ่นคิดเรื่องไร้สาระ ทำไม เราจะต้องมาเสียเวลามาทำเรื่องที่ทำให้เกิดทุกข์ การยอมกันเสียบ้าง ก็เป็นความสุขได้ไม่ยาก บางครั้งการยอมแพ้อาจเป็นชัยชนะยิ่งใหญ่ข้ามภพชาติ การยกโทษอาจดูเหมือนเรายอม เราไม่ติดใจ ไม่เอาเรื่อง แล้วเขาจะได้กำเริบ ส่วนเราเสียเปรียบ ความจริงไม่ใช่ เรากำลังบำเพ็ญบารมีขั้นสูง คืออภัยทาน อันเป็นทานบารมีที่สูงส่ง